ตามระบบบุญนิยมนี้กัน จนมี คุณภาพ คุณภาพและปริมาณ คุณภาพเพียงพอ ตอนนี้คนจะเห็นจะรู้อย่างยากอยู่ ยิ่งจะเชื่อตามยิ่งยากใหญ่ เพราะยังมีผู้พอรู้พอเป็น หรือดำเนินชีวิตในระบบคนทั้งหลายเกือบทั้งโลกทุกวันนี้ก็ล้วนดำเนินชีวิตกันอยู่ด้วยระบบ ทุนนิยมอย่างสนิทสนมและตายใจว่า ไม่เห็นจะมีระบบอะไรอื่นอีกเลยการทั้งนั้น ส่วนผู้ที่เห็นและเข้าใจถึงได้ว่า ระบบทุนนิยมกำลังเข้ามุมอับไปไม่รอด ช่วยมนุษยชาติในโลกให้เกิดสุขสันติ อย่างอุดมสมบูรณ์เป็นสังคมที่ดีตามอุดมการณ์ไม่ได้นั้น ก็ยังมีน้อยอยู่ด้วย จึงเป็นเรื่องยากที่ยากสุดๆจริงๆแต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เห็นทางออกอื่นใดเลยที่จะดีกว่า ต้องปรับตัวมาเป็นระบบบุญนิยมนี้ให้ได้ แล้วสังคมมนุษยชาติในโลกไปรอดแน่ๆสมณะโพธิลักษณ์นะ นี่คือคำนำที่พ่อท่านเขียนอยู่ประจำเนาะ วันนี้เราก็มาพบกับบุคคลที่ได้เคยอยู่ระบบทุนนิยมมาก่อนนะตอนนี้ปรับตัวมาเป็น ระบบบุญนิยมอ่า ก็คือคุณ อรุณี การบรรจงเนาะ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวให้พบกับคุณอรุณีอ่า เล่าประวัติตัวเองนะชีวิตก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงมาเป็นระบบ บุญนิยม อยู่ในโลกทุนนิยม รู้สึกยังไงบ้างนะ เล่าประวัติตัวเองเออแนะนำนิดนึง คุณอรุณีเคยเป็นครูมาก่อนตอนนี้เป็นครูเกษียณเนาะ เชิญ
กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปค่ะ เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่ออรุณีการบรรจงค่ะ อายุเจ็ดสิบสามปี จบปริญญาตรีค่ะตำแหน่งเดิมก็ ตำแหน่งปัจจุบันก็คือข้าราชการบำนาญ จากตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ อยู่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ที่ ก่อนที่จะมา พบ อโศกนะคะดิฉันได้มาพบครั้งแรกก็คือเมื่อเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการมาเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมหมอเขียวนะคะ ในเดือนตุลาคมถ้าเดือนหน้าก็จะครบหกปีค่ะ ก็ยังไม่นานเท่าไหร่นะคะ ที่มาพบครั้งแรกก็คือ เมื่อก่อนก็ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้สนใจค่ะ สีมาอโศกพุทธสถานแต่ไม่ได้แวะเข้ามานะคะ ก็ไม่ได้เรียนรู้ว่าพุทธสถานที่จริงแล้วเป็นยังไงเพราะตอนนั้น ก็ยังปฏิบัติหน้าที่การงานอยู่นะคะ หลงระเริง ในตำแหน่งสายบริหาร ลูกน้องนะคะ มีลูกน้องมีลูกศิษย์มากมาย ก็ตัวเองนี้ก็คือ สั่งอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นนะคะ จนมาเกษียณอายุราชการเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ ก็ เริ่มถอดหัวโขนแต่ก็ยังหลงอยู่ในโลกีอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความสุข ในชีวิตประจำวันเมื่อก่อนจะคิดว่าเงิน นะคะเป็นใหญ่ เงินเดือน สามหมื่นก็ยังไม่พอนะคะจะต้องหาเพิ่ม ทุกอาชีพที่ทางทำทางไหนจะได้เงินมานะคะ หลงอยู่ตรงนี้ แล้วการทำบุญ ดิฉันก็คิดว่าต้องใช้เงินเยอะๆเราถึงจะได้บุญเยอะ นะคะ ซองผ้าป่ามาอย่างน้อยต้องใส่หนึ่งร้อยบาท เพราะเราทำเก้าบาทยี่สิบบาทมันก็จะได้บุญน้อยนะคะก็ต้องใส่อย่างต่ำไปอย่างนั้นแล้วเราก็ หลงในคำ ยกย่องกลัวคนอื่นเขาจะว่าโอ้ยเป็นถึงครูเป็นถึงขนาดนี้จะใส่เงินแค่ยี่สิบบาทก็อายเขานะคะกลัวคนว่ากลัวคำตำหนิติเตียนทุกอย่าง หลงอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้พอมาเข้าค่ายหมอเขียวได้มาเรียนรู้ได้มาพบสีมาอโศกที่สีมาอโศกนี้นะคะ มาเรียนรู้สัจธรรมของการดำรงชีวิต เริ่มนะคะ ศีลห้าก็เริ่มกินมังสวิรัติตั้งแต่วันที่มาเข้าค่ายหมอเขียวฟัง วันแรกจำได้ว่าเป็นวันที่สิบตุลาคมนะคะ พอมาฟัง ศรัทธาวาบขึ้นมาเพราะนั่งหน้าสบตากับท่านหมอเขียวอะค่ะ แล้วก็มาที่นี่มาอ่านดูป้ายทุกป้าย แล้วก็สำหรับเรื่องพ่อครูเมื่อก่อนก็ฟังผ่านๆนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามาฟังเหมือนกันแต่ ก็บุญนิยมทีวีเปิดทีวีช่อง ไหนเจอก็ไม่ได้สนใจเท่าที่ควรคิดว่าทางนั้นจะมีบุญคือทำบุญต้องใช้เงินนะคะ หลงอยู่ตรงนั้นอบายมุขทุกอย่างเลยค่ะเมื่อก่อน รู้เรียนรู้ไม่ให้คนมาพูดได้ว่าเราเป็นถึงขนาดนี้เราไม่รู้ เราต้องรู้แต่ไม่ติดนะคะ อบายมุขทุกอย่างการพนันทุกอย่างเป็นหมดเล่นได้หมดแต่ไม่ติด เรียนรู้นะคะ
แล้วติดอะไรมากที่สุด
รู้สึกว่า จะจะจะไม่ติดนะคะ ก็ถ้าติดจริงๆที่ว่านานที่สุดก็คือไพ่รัมมี่ค่ะ
ไอ้นางมีอ๋อ
เพราะรัมมี่นี้มันได้ใช้สมอง
อ๋อ
นะคะ คิดว่าก่อนที่ว่าจะทำตัวอะไรนี่ก็คือตัวนี้แหละจะนานที่สุดส่วนทุกอย่างอื่นก็ไม่เอา
ได้ฟังว่าครูส่วนมากจะติดการแต่งตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้
สำหรับการแต่งตัวนะคะตัวดิฉันนี้ ติดนะคะ ติดการแต่งตัวอาบน้ำไม่ถึงสิบ สิบห้านาทีเป็นอย่างนั้นแต่แต่งตัวเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย หมุนรอบกระจกอย่างน้อยต้องสามรอบถึงจะก้าวออกมาได้ นะคะ
แต่งให้ใครดูอะโยม
ก็คือแต่งไปให้นักเรียนดู
ให้นักเรียนดู
ให้ครูดูยิ่งเด็กอนุบาลนะคะ คือความรู้สึกก็สงสารยิ่งหน้าหนาวอะค่ะ เราใส่ถุงน่องสวมกระโปรงแล้วก็มีถุงน่องเด็กจะมานั่งล้อมเลยค่ะ
เออ
แล้วก็มาลูบขาอุ้ยคุณครูขาคุณครูทำไมเป็นแบบนี้
เออ
ขาคุณครูทำไมสวยแท้
เออ
ค่ะ
เออ
ทีนี้ก็
เด็กเลยเด็กเด็กเลยเรียนแบบหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะเด็กก็เขาเรียนแบบเราไม่ได้เพียงแต่เขาก็อยากได้เขาบอกโตขึ้นแล้วหนูค่อย
อ่า
ค่อยใส่ก็เลยบอกอย่างนี้
อืม
นะคะ
อืม
แล้วการแต่งตัวจะต้องดูก่อนว่างานนี้คือในเจ็ดวัน จะต้องมีชุดครบเจ็ดสีค่ะ
โอ้เจ็ดสีเลย
ค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์สีม่วงสีแดงต้องก็ต้องมีค่ะ
อืม
วันจันทร์สีเหลืองแต่ทีนี้เขาก็จะมาบังคับอยู่ว่าวันจันทร์ต้องใส่เครื่องแบบสีกากี
อืม
แต่ว่าจะพอมาถอดสีกากีแล้ว ก็มาใส่สีเหลืองอะค่ะ เพราะว่าเป็นสีวันจันทร์วันอังคารสีชมพู
อืม
ค่ะ ก็แต่งวันพุธสีเขียวเป็นชุดกีฬาชุดกีฬานี่ก็ มีสีอื่นเหมือนกันแต่ สีของโรงเรียนนะคะสีของโรงเรียนนี่จะเป็นชมพูเหลืองแต่ก็สีเขียวนี่ก็ พอมาบ้านก็ต้องมีมามีเสื้อสีเขียวใส่ค่ะ
อืมฟังนี่ฟังว่าอาจารย์คงจะมีเสื้อผ้าหลายหลายหลายตัวเลย
สี ก็ <laughs> คือถ้า หลงจริงๆค่ะพอดีเขาก็มาออกระเบียบว่า จะต้องแต่งวันศุกร์จะต้องแต่งผ้าไทยนะคะ
อืม
ผ้าไทยนี้ดิฉันก็มีทุก ทุกสีตามตามวันแล้วแต่เราจะใส่
อืม
บางชุดน่ะใส่ได้แค่ครั้งเดียวมีทั้งผ้าฝ้ายมีทั้งผ้าไหม ทุกอย่างนะคะ
อืม
ชุดนี้หลังจากที่เกษียณแล้วนี่ก็บริจาค บริจาคให้ครูบางบางชุดตัดมาไม่ได้ใส่ ก็ให้เข้าไปนะคะอันนี้คือความหลงระเริง
อืมแล้วแต่งหน้าแต่งแต่งแต่งหน้าแต่งหน้าไหม
ก็ แต่งหน้าก็ปัจจุบันก็ยังเหลือร่องรอยเลยค่ะท่านเอทำขอบตาล่าง
อ่า อ่า
คิ้วก็ทำคิ้วถาวรค่ะ ทำแต่
แต่งแต่งผมด้วยไหมแต่ง
ผมนี้จะชอบคือสีมะฮอกกานี
อืม
นะคะกลบผมสีมะฮอกกานี เป็นประจำแล้วก็ จำ เล็บตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะ
โอ้
เล็บนี่ก็เล็บมือเล็บเท้าตัดเองไม่ได้
เออ
เล็บมือ
ไม่มีเบอร์เหรอโยม
ค่ะ
ไม่มีมือตัดเองเหรอ
ค่ะ มีแต่แต่ถ้าไปให้ร้านเสริมสวยเขาทำนะคะ
เออ แล้วทำเล็บทีเท่าไหร่เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เขาก็ เออเขาเล็บนี้เขาจะคิดนิ้วละสองบาท
นิ้วละสองบาท
ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นิ้วละหกบาทแล้วค่ะ
นิ้วละหกบาท
นิ้วนิ้วละห้าบาทหกบาทแล้วค่ะเมื่อตอนนั้นแค่นิ้วละสองบาท
เออ เออสิบนิ้วก็หกสิบบาทถ้านิ้วเท้าด้วยก็ร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะผมก็สระเองไม่ได้เพราะมันมันมันไม่ได้ไดสระผมเสร็จก็จะต้องไดอันนี้คือคือความหลงและเรื่องการใช้เงิน
เออ เออ อืม
หามาแต่ก็ใช้แบบนี้นะคะ เสื้อผ้านี้ก็ มาตอนหลังมาจากพอมารู้จักอโศกก็ไปนับดูเสื้อผ้าในตู้ ก็
มีเสื้อผ้ากี่ตู้อะโยม
รู้สึกจะหกตู้ค่ะ
หกตู้โอ้โห
ชุด
บ้านคงจะใหญ่โตนะ
ก็ชุดผ้าไหมนี้ ปัจจุบันนี้คงเหลือไป อันนี้ลูกสาวเขายังหวงอยู่ค่ะมันแต่ละชุดบางชุดมันแพงมากเขาก็ยังหวงอยู่ก็เหลืออยู่ประมาณ
อืม
สิบกว่าชุดค่ะที่ยังไม่ได้ให้ใคร รวมแล้วชุดผ้าไหมนี้ระยะตั้งแต่เริ่มออกระเบียบให้ใช้ผ้าไหมนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบชุดค่ะ
โอ้โหชุดแต่ละชุดละหลายบาทเลยนะ
ก็ ถ้าชุดยาวๆก็ สองพัน บาทขึ้นไป
โอ้โห
ถึง ห้าพัน บาทในแต่ละชุดค่ะ ถ้ามีการประดับปักประดับอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นชุดละค่าตัดค่าผ้า สองพัน ค่าตัด สามพัน
แสดงว่าเสื้อผ้าโยมต้องหมดเป็นแสนแสนนี่นะ
มันมากกว่านั้นค่ะ
มากกว่านั้นอีกเขา
มันจะมากกว่านั้นในนี้คือความหลงผิดนะคะ
อืม
ที่จริงก็ มันทีนี้ หลงจนกระทั่งว่าความใฝ่ฝันค่ะท่าน
อืม
เเคยเห็นเครื่องบินนะคะเขาบินผ่านหน้า
อืม อืม
ผ่านไปตอนพ่อบ้านเขาไปทำงานที่ซาอุนะคะ
อืม
ก็นอนเห็นเครื่องบินไฟแวบแวบแวบความคิดก็บอกว่าในชาตินี้อ่ะฉันจะมีโอกาสได้นั่งไหม ฉันจะต้องนั่งให้ได้อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็พอเกษียณมาก็เลย สมัครทัวร์ไปค่ะ
อืม
ไปประเทศเกาหลีไปครั้งเดียวก็ก็พอนะคะ
อืม
คือได้ไปนั่งแล้วมันก็อ๋อแค่นี้แต่ก็ยังดีที่ว่าเราไม่ หลงระเริงแต่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่าทีนี้โยมก็เหมือน ปุถุชนทั่วไปนะเว้ยหลงระเริงทางโลกทีนี้มาเจออโศกได้ยังไง
พอ ค่ะ หลง ค่ะ ก็มาเจอพอมาเจออโศก
ใครๆแนะนำโยม
ก็ มาจากคนที่แนะนำก็คือตอนนั้นพอไปหลงระเริงการกินอยู่การอะไรทุกอย่างนะคะโรคมันก็มาค่ะ
อืม
ดิฉันเป็นเบาหวาน
อืม
นะคะเริ่มเป็นเบาหวานไปตรวจสุขภาพพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เบาหวานนั้นน้ำตาลไปตรวจครั้งแรกก็หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะคุณหมอก็บอกว่า เดี๋ยวจะได้กินยาแล้วนะ เป็นแล้วพอมาร้อยห้าสิบก็ให้ยาให้ยามากิน
อืม
กินยาก็จนมาเรื่อยๆรับยามาเป็นทีละกระสอบเพราะเราเบิกตรงค่ะ พอไปรอบหลังค่ะ
เบิกฟรีใช่ไหม เบิกฟรีใช่ไหม
ฟรีค่ะ
อ๋อฟรี
จ่ายตรงเป็นข้าราชการนะคะ ก็ ที่โรงพยาบาลก็ให้มาครั้งที่หนึ่งเบาหวานเฉยๆพอครั้งที่สองได้เพิ่มมาก็คือยาความดัน
อืม
บอกความดันกำลังจะเป็นแล้วก็ไขคอเลสเตอรอล
อืม
แล้วก็ไขมันในเลือดสูงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ได้มาทุกโรคแล้วกินยาค่ะล่าสุดก่อนที่จะมาเจอหมอเขียวจะมีทั้งหมดกินยาทั้งหมดวันละเจ็ดเม็ด
โอ้โห
เบาหวานก่อนอาหารหลังอาหารอ่าละลายริ่มเลือดลดไขมันลดความดันอะไรแบบนี้ค่ะทุกวันคือไม่ได้เรียนรู้อะไร
เจ็ด
แต่พอที่จะมานี้ถือว่าเป็นบุญค่ะ เพราะว่า ช่างคมที่อยู่บ้านห่างกันประมาณห้ากิโลก็เหมือนเป็นหลานเขาก็ชวนที่รู้จักกับช่างคมก็คือตัดเสื้อผ้าเป็นประจำ
อ๋อแสดงว่าเป็นลูกค้าของช่างคมเนาะ
ค่ะ เป็นลูกค้าของช่างคมค่ะ
โอ้โห
ตัดเสื้อผ้ากับช่างคม ก็เลยบอกป้าเราไปเข้าค่ายหมอเขียวเถอะไปเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เต็มใจจะมาค่ะท่านบอกตรงๆนะคะ
อืม
เอาไปก็ไป มาเป็นเพื่อน ก็เลยมาวันที่สิบถึงวันที่สิบสี่ตุลาค่ะ จำได้ว่าก็นั่งตรงนี้ใกล้ๆหมอเขียว มองหมอเขียวขนลุกค่ะท่าน
อืม
สายตาอุ้ย ทำไมท่านเป็นมิตรท่านเป็นอะไรยังไงมันมันเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้านั่งยิ้มให้ท่านประจำก็เหมือนกับสบตาท่านตลอดแล้วพอมาเรียนรู้ว่าเริ่มจะรู้ สิ่งที่เราได้รับนะคะ คือสิ่งที่เราทำมาเหมือนกับว่าเพราะเราเคยทำอย่างนั้นมามากกว่านั้นสิบคำเนี้ยที่ท่านให้ท่องนะคะ
อืม
ก็เลยว่าแต่ยอดเมื่อก่อนนี้ก่อนจะมาพบท่านนี้คือ จะเป็นคนที่ ถึงลูกถึงคนนะคะ ได้ยินใครนินทาอะไรถามถามถึงที่
อืม
ถ้าผิดจริงก็ยอมรับถ้าไม่ผิดจริงก็เอาคืนนะคะ
อืม
แต่พอมาตรงนี้มามาได้รู้ว่าเราทำมาก็ ค่อยๆผ่อน ว่าอ๋อเราทำมา
อืม
แล้วก็มา ยาที่เอามานะคะ ที่กินน่ะตัดสินใจในในวันนั้นเลยนะคะว่าหักดิบไม่กินเลย
จากวันละเจ็ดเม็ดนะ
จากวันละเจ็ดเม็ดค่ะ
ไม่กินไม่กลัวโรคเบาหวานความดัน
ตายเป็นตายตายก็ตายตรงอากาศอาจารย์หมอนี่แหละคิดอย่างนี้ตายก็ตายตรงนี้แหละคือมีความพอใจที่ว่าพอมาเจออโศกเจอธรรมะที่ถูกแท้ถูกตรงแล้วเนี่ยบอกไม่กลัวตายค่ะ
ขึ้น อ๋อตายเป็นตาย เออ
เมื่อก่อนนี่กลัวนะที่ไปหาเงินมาไว้เนี่ยคือถ้าตัวเองตายไปลูกหลานจะเอาไหนใช้
อืม
งานศพเราลูกจะเอาเงินไหนมาทำศพ
อืม
คิดไปจนถึงขนาดนี้ค่ะในโลกโลกี
อืม
จะต้องมีเงินเงินเงินจะต้องแต่งตัวสวย ไปทางไหนนี่จะต้องให้คนมองตาม
ให้เขาอิจฉาเล่นเนาะ
<laughs> ว่าเราสวยให้เขาอิจฉาว่าเราสวยเราดูดีนะคะ แล้วแต่งตัวเสร็จเนี่ยบางครั้งความติดความเคยชินหัวโขนที่สวมก็ ไม่ไม่ไปด้วยตัวเองหรอกค่ะ จะต้องโทรจะต้องเรียกให้บางทีก็บอกอ่ะบอกคนนั้นมารับบอกคนนี้มารับมีการรับส่ง
อืม
นะคะ
ทีนี้ตัดมาเออทีนี้มาเจอ
ปรับมาตอนนี้
เจอหมอเขียวหรือแต่เจอหมอเขียวแล้วเป็นยังไงบ้าง
เจอหมอเขียวเจอธรรมะอโศก
กินมังสวิรัติยากไหม
กินได้ค่ะ
อืม
ก็เริ่มกินตั้งแต่นั้นเลยค่ะกินแต่นี้กลับบ้านค่ะกลับบ้านก็
ตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ อ๋อ
ไปทำกินผักริมรั้วจากคือที่จริงผักหลังหน้าบ้านหลังบ้านนะมีเยอะค่ะท่านแต่ไม่รู้ที่หลังบ้านก็จะมีโสมไทย มีเอ่อ อ่อมแซบนะคะ ก็รื้อทิ้งหมดอะว่ามันมันทำไมมันไม่รู้จักตาย
อืม
นะคะทั้งหญ้าป่าใบแหลมใบมนเยอะมากมี
ตำลึง
ตำลึงค่ะ
มีอยู่ทั่วไปยิ่งหน้าฝนนี่นะ
สลิดจะมีมีครบอะผัก
อ่า
หลังบ้าน พอมารู้ว่าเขามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราและโรคเบาหวานหรือโรคภัยต่างๆเป็นโรคที่เราสร้างเอง แล้วก็ แบบไม่ได้มาจากไหนจากภาวะการกินของเรา เมื่อก่อนนี้นะคะเอ่อ พูดถึงการกินลูกลูกพาไปกินเลี้ยงวันเกิดแม่ที่จันทบุรีกั้งหรืออะไรนะคะจานจานหนึ่งพันกว่าบาทเนี่ยมีแค่ตัวตัวเดียว
เออพันกว่าบาทเอง
ค่ะตัวมันก็ตัวใหญ่ๆค่ะ
โอ้โห
ไปกิน
แต่นี่รู้สึกไงอยากกินไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่อยากกินแต่ตอนนี้
โยมมาแมทออกก็ได้นะแมทแมทออกก็ได้เนาะเอาแมทออกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เอาแมทแมทออกก็ได้อ่า
อ๋อ ค่ะ ที่อาหารตอนนี้นะคะได้จากแม่ประดับอาหารโปรดตอนนี้คือบวบต้มเกลือ
อ่า
ค่ะ
เมื่อได้มาเลยนะแต่ว่าชอบกินบวบต้นต้มเกลือ
ค่ะ สุดยอดมากนะคะ เป็นเป็นอาหารที่สุดยอดจริงๆเพราะว่าพอเห็นแม่ประดับต้มก็กลับบ้านเขาพอดีได้บวบมีบวบปลูกบวบไว้อะค่ะอาหารมังสวิรัตินี่เมื่อก่อนนี้ อาหารนี่จะต้องมีไก่มีหมูมีเนื้อมีไก่มีหมู อย่างเนื้อนี่ก็ต้องต้องมีเนื้อวัวอะไรนี่กินมาหมดแต่แต่เลิกมานานแล้วแหละค่ะแต่พอตอนหลังก็ยังเหลืออยู่หมูอยู่อะไรพอมาเจอตรงนี้พอเรามากินตรงนี้มันก็แตกต่าง เราไม่เน้นรสชาติเราเอาสุขภาพเราไม่อยากป่วย ก็เลยเลิกได้ง่ายๆค่ะ
โรคหายหมดเลยเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็คือเบาหวานก็ไม่มีค่ะแต่นอกจากว่ารู้สึกเหนื่อยเพลียเราว่าเอ๊ะเป็นหรือเปล่าก็ ไปเคี้ยวใบ หนานเฉาเหวยใบอะไรก็มันก็หาย
เออ
โดยใช้
สมุนไพรนะเออ
สมุนไพรในตัวชิมดูเลยค่ะ
เนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่านี้เนี่ยเจ็ด
ก็รู้ เอ่ออายุเจ็ดสิบสามปีค่ะลืมบอก
สิบสามแข็งแรงนะ
ค่ะ
เออแล้วถามโยมนิดนึงอ่าพอดีโยมเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเคยกินเนื้อสัตว์ แต่งเนื้อแต่งตัวนี้มาเป็นใช้ชีวิตแบบชาวอโศกเนี่ยครอบครัวเป็นยังไงบ้างสามี
สบายค่ะ พอมาเปลี่ยนเป็นจากชาวอโศกนะคะมาแต่งตัวเนี่ยไปเปิดตู้เสื้อผ้าก็ไปเห็นสีสวยๆอยู่นะแต่ไม่สนใจอยากหยิบ
อืม
นะคะ
อืม
บอกเออฉันสวยฉันแต่งมาได้ยังไงแล้วสวยก็สวยแค่แป๊บเดียวบางชุดก็ใส่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องถอดแล้ว
อืม ชุดละหลายพันใส่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
ค่ะ ก็หลายพันพอสมควรค่ะ
แล้วครอบครัวเป็นไงกับสามีเรา
ตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
ครอบครัวการเป็นอยู่ครอบครัวของกับพ่อบ้านนะคะ จากเมื่อก่อนก็ ต่างก็กินก็พยายาม ดึงให้มาให้กินเพราะพ่อบ้านก็ป่วยเหมือนกันนะคะก็คือเป็นเบาหวานก็มาเรียนรู้ก็ไปทำกันไปปลูกย่านางไปปลูกทำไอ้น้ำสมุนไพรย่านางกินกันก่อนอาหารแล้วก็ ผลไม้หรืออะไรเราก็แนะนำวิธีการกินตามอาอาจารย์หมอแนะนำแล้วก็กินกันเพราะว่าอยู่กันแค่สองคนค่ะ ก็ทำให้กินตั้งโต๊ะให้กินเขาก็กินแล้วก็ชวนมาเมื่อก่อนนี้พ่อบ้านก็ยังไม่มานะคะ ดิฉันก็อาศัยมากับช่างคมเมื่อก่อนช่างคมก็จะพอจะมาก็นัดกันก็ขับรถมาจอดไว้ที่บ้านช่างคม ก็มีรถเล็กๆคันหนึ่งเขาไม่พามาครั้งแรกนะคะเขาไม่ได้คิดจะมา
อืม
ก็เลยอาศัยว่าพอเรามาแล้วเรามาติดแล้วก็เลยใช้ความสามารถของตัวเอง ก็เลยให้ก็เลยขับรถมาฝากไว้บ้านช่างคมแล้วก็นั่งมากับช่างคมนะคะ ก็มาที่พอมาปฏิบัติแล้วอะไรนี่ก็ไปค่อยชวนชวน ก็เลยบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ เขาก็เลยบอกเอางั้นจะไปส่งก็ได้ไม่ต้องไปทางโน้นหรอกแกก็มานะคะ
ชวนยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก
ก็พามาส่งพอมาส่งก็มาฟังธรรม
อืม
มาอะไรก็ ก็เปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะจากคนที่ว่าอัตตา ข้านี่แหละเป็นคนที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็คุยกันได้ค่ะ
อ๋อคุณสุกิจเนาะอ๋อนี่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
ค่ะก็ เปลี่ยนแปลงค่ะจากคนที่ว่าค่ะ
แล้วลดอัตตามานะนะอ่า
จากคนที่ค่อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรก็ยังว่าเออพอมา มาทำงานมาเจอธรรมะตรงนี้ค่ะ ก็ดีครอบครัวก็อบอุ่นดีค่ะอาหารมังสวิรัตินี้ทีนี้พอต่อมาการที่จะมาสีมามาใส่บาตรวันเสาร์ เขาจะเป็นคนชวนล่ะค่ะ
อ่ากลับกันนะ
บางวันดิฉันจะเป็นคนขี้เกียจด้วย <laughs> ถามว่าไปวัดกันเขาจะเป็นฝ่ายมาและปัจจุบันก็เขาจะอยากมาที่นี่มากกว่าแต่ดิฉันก็
อ่าแต่ว่า เป็นมิตรดีสหายดีแล้วตอนเนี้ย
ยัง ค่ะ เขาจะชอบ
อ่า
ก็เป็นคนอารมณ์เย็นดิฉันเมื่อก่อนก็จะเป็นเป็นคนโกรธคือโกรธนี่จะฝังค่ะ
อืม
คนคนนี้ทำให้เจ็บก็คือต้องฝัง
อืม อาฆาตไว้เลยเนาะ
ฝังใจอาฆาตแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้คำพูดที่ว่าวิบากดีวิบากร้ายถ้าเรา โกรธเขาเนี่ยเราก็จะไม่จบวิบากก็จะไม่จบไม่สิ้นถ้าอโหสินะคะ
แล้ว
เมื่อไหร่ที่เราอโหสิวิบากนั้นก็จะค่อยหายไป
อืม
ก็คิดว่าสิ่งที่เราได้รับ คือสิ่งที่เราทำมา
อืมใช่
นะคะ ก็พอมาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมโคราชของอาจารย์หมอเขียวนี่แหละค่ะได้แนวปฏิบัติตรงนี้แล้วก็ เรียนรู้จากฟังจากธรรมะ แล้วก็คิดว่ามาตรงนี้ถูกต้องนะคะ เมื่อก่อนเคยงมงายทำบุญเนี่ยทำมากได้มาก แต่ปัจจุบันนี้ใช้แรงกายดีกว่า เขาถือว่าเป็นบุญนะคะ ก็ทำด้วยความสมัครใจ เมื่อก่อนไม่ได้แล้วค่ะ ทำอะไรหยิบอะไรปั๊บต้องเป็นเงินค่ะ
อืม
ต้องจะให้ค่าตอบแทนฉันเท่าไหร่
อืม
นะคะ แต่ทุกวันนี้ พอได้มาแล้วรู้สึกมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนทำงานฟรีนะคะท่าน พอได้เงินมาแล้วก็เออเงินเราก็พอมีแล้ว เราจะไปทำอะไร
อืม
นะคะ แต่พอมาทำงานฟรีเนี่ยได้เหงื่อออกเนี่ยรู้สึกจะมีความสุขมากกว่าทำงานได้เงินค่ะ
เออ เออ ก็เหมือนตรงกับอาจารย์หมอเขียวว่าอาชีพที่มีความสุขที่สุดคืออาชีพทำงานฟรีเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอีกอย่างที่
และไม่ตกงานด้วยนะทำงานฟรีไม่มีไม่มีตกงาน
ค่ะไม่มีตกงาน ค่ะ แล้วอีกอย่างเนี่ย ก็ดิฉันก็มาได้ตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่จิตใจค่ะท่าน ว่าอบายมุขตรงเนี้ย เราจะเลิกได้หรือไม่ได้ นะคะ ถ้าเราจิตใจเราบอกว่าอุ้ยของไม่ดี สิ่งนี้คือไม่ดีใจเราว่าไม่ดี เราก็ไม่ได้ทำนะคะ แต่บางคนที่เห็นที่เรา เราไปแนะนำเขาที่ว่าเขาเป็นโรคนั้นโรคนี้มาหาค่ะ ที่บ้านเนี่ยจะมีญาติมีคนป่วยมาหาเป็นประจำ
อ๋อกลายเป็นหมอเลยนะ
ค่ะ พอดิฉันจะปลูกทุกอย่างหารู้ watercress เอาไปปลูกอะไรทุกอย่างที่มีจะสรรหาหลังบ้านจะมีสมุนไพรแทบทุกชนิดนะคะ แล้วก็ทำน้ำสมุนไพรนี่ถ้าคนป่วยมาหานี่เขาก็เรียก <laughs> เขาก็ว่าเป็นหมอนั่นแหละค่ะ เพราะว่าแนะนำค่ะ
เป็นหมอพื้นบ้านเนาะ หมอยา
มาขอแบบเคยทำน้ำปั่นผัก เขาก็เอาไปดื่มอย่างนี้ เขาก็บอกว่าเขาดีขึ้นจากที่เขาถ่ายไม่ออกจากที่เขาปวดท้องจากมีคนเป็นมะเร็งไทรอยด์ค่ะ เขาก็มาขอ
แล้วก็โยมหลังจากที่มาเจอ
ก็
อาจารย์หมอเขียวเจอสมณะอโศกเจอสีมาอโศกแล้วใช้หลักธรรมะอะไรที่จะเป็นตัวปฏิบัติทุกวันนี้
ค่ะ ก็คือใช้ วันนักเก้านี่แหละ อันดับแรกก็คืออยู่ง่ายกินง่ายนี่แหละค่ะเลี้ยงง่ายนี่แหละค่ะ
อ่า อ่า
ใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะ เมื่อก่อนนี้คำว่าศีลห้าดิฉันก็เข้าใจว่าโอ้ยข้อหนึ่งฉันไม่ผิดหรอกเพราะฉันไม่ฆ่าสัตว์ แต่พอมาเรียนรู้ตรงอโศกตรงสีมานี้แล้วรู้แล้วว่าข้อหนึ่งมันไม่ใช่แค่นั้น มันจะต้องหมายถึงกินมังสวิรัติต้องอะไรหลายๆอย่าง แต่ละข้อ ข้อ ก็เลยบอกโอ้เรา เรียนเรารู้มานี่มันผิดๆทั้งนั้นแค่ข้อหนึ่งห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ บอกว่าฉันข้อหนึ่งฉันได้แล้วอะไรแบบนี้
แม่ ไม่ฆ่าสัตว์แต่ยังกินเนื้อสัตว์อยู่
กินค่ะ ถือว่าเราไม่ได้ฆ่าไงคะ
อ่า
<laughs> ก็เขาฆ่ามาให้กินอ่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงมากินมังครอบครัวอบอุ่นขึ้น
อบอุ่นขึ้นค่ะ
อ่า
ลูกเข้าใจกันดีขึ้น
ลูกหลานเป็นยังไงลูกหลานเป็นยังไง
อยู่ลูกหลานก็ดีค่ะ
อ่า
คือเรา เวลามีปัญหาอะไรเนี่ย เราจะใช้สติมาก่อนนะคะ
อ่า
มีปัญหาลูกลูกหลานมาถามว่าเออ ยายอย่างนั้นอย่างนี้มาถามเขาจะเรียกยายค่ะทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เราก็ใช้สติเตือนบอกว่า บอกเขาแล้วเราก็จะจะคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อฉันแนะนำแล้วก็มีคำพูดต่อท้ายด้วยว่าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะอย่าไปหนักใจ
อืม อืม
คือมันเป็นไม่ใช่สิ่งที่เราบังคับ
อืม
ไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนเราสอนเด็กเราต้องบังคับ
อืม
แต่ณปัจจุบันนี้เรามาเจอธรรมะธรรมะไม่ใช่สิ่งบังคับคุณอยากได้คุณต้องทำเอง
ต้องสมัครใจเองเนาะ
ค่ะเป็นศรัทธาและความสมัครใจ
สมัครใจเอง
แต่สมัยก่อนนี้อยู่ในโลกโลกีนี้จะต้องบังคับเธอต้องทำอย่างนั้นเธอต้องทำอย่างนี้
อืม
เด็กนี่ถ้าไม่ทำการบ้านก็ถูกตี
อืม
แต่ธรรมะนี้เราไปแนะนำมีอยู่วันดิฉันก็ไปเห็นคน กำลัง พระบิณฑบาตคือความมักง่ายของข้างนอกเขาจะเอาเงิน เอาเงินใส่ในบาตรเลยค่ะ พอมาเรียนรู้ปั๊บก็ บอกว่าอย่าเอาเงินใส่มันบาปทั้งพระและบาปทั้งคนใส่
อืม
บางคนเขาก็เชื่อเขาบางคนเขาก็โต้เขาก็บอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาทำกับข้าว เนี่ยค่ะก็บอกอ่ะก็ไม่เป็นไรบอกให้รู้เฉยๆทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ
ไม่ ไม่ง่ายนะคนเดียวแก้คนที่ยัง
ค่ะ
หลงเข้าใจผิดมานานแสนนานเนาะอ่า
ค่ะเขาเขาเป็นเขาเชื่ออย่างนั้นค่ะ เราก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือบอกให้รู้ว่าทำแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
อ่าก่อนจบ
คือมันได้บาป
อ่านี่ก็หมด
แต่ถ้าค่ะ
จะหมดเวลาแล้วยืก่อนจบโยมจะมีอะไรบอกกับ
อ๋อค่ะ
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่นี่ด้วย
อ่า ทุกท่านนะคะ ถ้า อยากสบายตัว อยากมีสุขภาพที่ดี ก็ให้ท่านน่ะ ดูแลตัวเองโดยใช้ธรรมะเข้ามาช่วยโรคร้ายต่างๆในตัวเราเนี่ยมันเกิดจาก เราสร้างเองจากการกินอยู่ หลงละเลงในรสในรสชาติและก็ ความอร่อยนะคะแต่ถ้าเราอยากให้สุขภาพดีให้ท่านกิน อย่างมีสติ และใจนะคะใจนี้มาก่อน ใจจะมาก่อนทุกอย่างถ้าจิตใจเราคิดดี พูดดีทำดีนะคะสิ่งดีๆจะตามมาเราตลอดชีวิตความเป็นความผาสุกก็จะมาสู่เราโรคร้ายก็หายไปเพราะใจเราเนี่ยดีแม้แต่การทำกับข้าว ถ้าเราทำด้วยใจ ใส่ใจเข้าไปใส่เกลืออย่างเดียวก็รสชาติดีค่ะ ค่ะก็คงขอบพระคุณค่ะ
สาธุเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจนะเออก็ประทับใจจากโลกโลกีนะมาสู่โลกุตระมาเข้าสู่ระบบบุญนิยมทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง สามีใหม่ได้ครอบครัวที่อบอุ่นมากขึ้นนี่คือธรรมะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะก่อนจบก็จะเอาสิ่งที่พ่อท่านเคยเขียนไว้ประทับใจมากนะ ท่านบอกว่าผู้ใดไม่มีศีลห้าข้อ ก็ไม่มีพื้นฐานในความเป็นมนุษย์ มนุษย์คือผู้มีใจสูงกว่าเดรัจฉาน ผู้ใด ไม่มีศีลห้าก็คือผู้ยังอยู่ในฐานเดียวกับเดรัจฉาน เจริญธรรม